สวัสดีครับ มีคำถามถามมาว่าเม็ดมันแก้วทำไม ขนาดของเมล็ดและสีของเมล็ดมีความแตกต่างกัน มันจะขึ้นไหม หรือว่าแบบเอาไปปลูกแล้วเกิดความกังวลว่าเอ้ยจะจะขึ้นไหมอัตราการงอกกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยก็คือชี้แจงงี้ครับผมเมล็ดของมันแก้วที่เราเห็นอยู่ในรูปนี้นะก็คือมันจะมีความแตกต่างกันเรื่องเรื่องของเมล็ดมีทั้งใหญ่มีทั้ง เล็กแล้วก็มีทั้งสีที่เป็นสีเขียวแล้วก็สี เหลืองเหลืองออกสีดำๆที่แตกต่างกันเอ๊ะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับผมก็ต้องบอกว่าสาเหตุที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเวลาการเก็บเกี่ยวเมล็ดเนี่ยเขาเก็บทีเดียวรวบไปเลยนะครับผมแต่ถามว่าเก็บทีเดียวรวบไปเนี่ยแล้วมันมันมีผลเสียไหมหรือว่ามันมันจะไปเพาะปลูกเกิดขึ้นไหมอันนี้ก็คือมันไม่มีผลเสียอะไรนะครับผมเขาจะรู้ว่าเมล็ดมีความแก่ขนาดไหนที่จะเอามาทำพันธุ์ปลูกต่อได้นะครับก็คือไม่ต้องไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยเมล็ดที่มันเขียวและเล็กเนี่ยมันมันจะขึ้นไหมก็คือมันขึ้นมันเกิดตามธรรมชาติของมันคือร้อยละเก้าสิบยังงอกแน่นอนอาจจะมีบ้างคือ สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นเม็ดเสียเม็ดอ่าขึ้นเชื้อราเม็ดที่แบบอ่ามันแตกหรือว่าเกิดจากการกระทบกระทั่งในการสีหรืออ่าด้วยสาเหตุของอะไรต่างๆที่มันเน่าหรือมันมีเชื้อรา มีเชื้อโรคอยู่ในเมล็ดอันนี้ก็คือก็ต้องเผื่อไว้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือชี้แจงกันแบบนี้นะครับแต่ว่าเมล็ดที่สมบูรณ์อ่าจะเป็นเม็ดเล็กอ่าเม็ดสีเขียวเล็กเม็ดใหญ่เม็ดสีออกเหลืองๆเม็ดสีออกนวลๆอันนี้ก็คือ ขึ้นแน่นอนนะครับเอาไปปลูกคือมั่นใจได้เลยว่า เกษตรกรหรือว่าคนที่สั่งเมล็ดจากเราไปเนี่ยเอาไปปลูกขึ้นแน่นอนนะครับขึ้นรับประกันว่าขึ้นแน่นอนแล้วก็คือสิ่งที่จะบอกอีกอย่างหนึ่งคือว่ามันมันจะขึ้นหรือไม่ขึ้นก็คือแหล่งที่มาต้องชัดเจนว่าเมล็ดเนี่ยเป็นเมล็ดใหม่ที่พร้อมปลูกภายในปีนั้นนะครับผมก็คือไม่ใช่เมล็ดเก่าค้างปีมาแล้วถ้าเป็นเมล็ดเก่าค้างปีมาโอกาสที่จะมันไม่งอกเนี่ยครับผมก็คืองอกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นไปได้นะครับผมอันเม็ดเก่าๆก็ก็จะเป็นแบบนั้นนะครับแต่สำหรับเมล็ดใหม่ก็คือ งดกังวลในเรื่องของเมล็ดใหญ่เมล็ดเล็กเมล็ดสีไม่เหมือนกันเมล็ดสีเขียวอะไรต่างๆอันนี้งดไปได้เลยคือเมล็ดที่คัดมาหรือว่าเมล็ดที่เก็บมาณตรงเนี้ยขึ้นแน่นอนร้อยละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับอ่าก็ไขข้อข้องใจสำหรับเรื่องสีเรื่องเมล็ดเรื่องขนาดอะไรไปแล้วนะครับบางคนก็คือเขากังวลใจมากนะครับในการซื้อไปที่จะปลูกเพราะว่าอะไรก็คือทุกอย่างมันมันมีการลงทุนนะครับผมแล้วการลงทุนก็คือก็กลัวที่มันจะเกิดความสูญเสียเพราะว่ามันมีการลงทุนแต่ละครั้งก็เป็นเงินเป็นทองนะครับสำหรับสำหรับการลงทุนต่างๆนะครับสำหรับใครก็สนใจก็สอบถามกันเข้ามานะครับเอาไปทดลองปลูกกันดูขอบคุณครับสวัสดีครับ